ครับสวัสดีเพื่อนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมซ่อมสร้าง Life Story นะครับขอนำท่านผู้ชมนะครับผมมาชมการรีวิวนะครับผม หินเจียนะครับ หินเจีย4นิ้วนะครับผม นะครับของ Milwaukee นะครับรุ่น AG10 นะครับ100 SEA นะครับผมนะโอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว1,000 วัตต์นะครับผมนะ นี่นะครับสเปคเขาก็จะบอกมาด้านข้างตรงนี้นะครับผมนะ11,000 รอบนะครับนะ ก็ใบตัดนะครับก็สามารถที่จะกว้างได้ถึง100มิลลิเมตรหรือว่า4นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับ กาดบางใบนะครับผมเนี่ยกาดบางใบนะครับเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้สกรูในการขันนะครับไม่ต้องใช้ไขควงในการขันนะครับก็คือสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัมนะครับผมสายไฟยาว 4 เมตรนะครับผมนี่จะเป็น ตัวขนาดใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็น 1,000 วัตต์นะครับตัวใหญ่นะครับผม ก็ เป็นตัวที่2นะครับของ Milwaukee นะครับ ที่เราสั่งซื้อมานะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับกาดบางใบนะครับผมที่เขาบอกนะครับก็จะเป็นตัวหนีบแบบนี้นะครับ เป็นตัวสปริงนะครับ สปริงกดแบบนี้นะครับผม มีอะไรมากนะครับก็มี นะครับตัวเครื่อง นี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผมก็รหัสชื่อรุ่นเขานะครับ ตรงนี้มีQR code ด้วยนะครับQR code สแกนดูล็อตการผลิตนะครับ lot number ของเขานะครับผมเนี่ยนะครับก็รุ่น AG 10-100 นะครับผมนะ ก็จะเป็นตัวใหญ่กว่า รุ่นก่อนที่นำมารีวิวนะครับผม รุ่นก่อนนะครับเดี๋ยวดูรุ่นก่อน รุ่นก่อนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ AG7 นะครับตัวนี้ตัวเล็กกว่านะครับ สังเกตมือจับนะครับ ตัวนี้จะกำรอบนะครับตัวเล็ก นะครับ700แต่ว่าตัวนี้เนี่ย อาจจะกำไม่รอบนะครับนะเพราะว่า ทุ่นกับมอเตอร์เนี่ยค่อนข้างใหญ่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว 1,000 วัตต์นะครับกำลังเยอะกว่านะครับผมโอเค นี่นะครับก็ดู รายละเอียดนะครับความเนียบนะครับผมนี่ ครับสายไฟไม่ต้องไปต่อพ่วงนะครับตัวนี้เขาทำให้4 เมตรเลยนะครับผม อย่างดีนะครับ ส่วนกาดอย่างที่บอกไปนะครับผมเราจะลอง ใส่ดูนะครับ เราต้องเอาลงนี่นะครับผม นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะ ล็อก นี่นะครับผมล็อกของเขาจะอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยเป็นฟันตรงนี้นะครับผม1 2 3 4 5นะครับ ก็เวลาที่เราจะปรับมุมนะครับผมก็เลื่อนมาล็อกตรงนี้นะครับ เนี่ย เดือยตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะ เนี่ยนะครับเดือยตรงนี้เนี่ยก็จะบีบเข้าไปตรงนี้พอดีนะครับผม เวลาที่เรา เปลี่ยนล็อกนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นล็อกแบบนี้ครับ ก็ได้หมดนะครับเวลาที่ตัดด้านซ้าย นะครับเวลาเราบางคนถนัดซ้ายนะครับผมก็จะจับลักษณะนี้นะครับผมนี่ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับก็บางคนถนัดซ้ายนะครับก็จะจับประมาณนี้นะครับผมจับตัดประมาณนี้นะครับผม ส่วนท่านที่ถนัดขวานะครับนี่ ถนัดขวาก็จะกาดบางใบนะครับอยู่ด้านตัวฝั่งนี้นะครับผม ว่าเสียงจะไพเราะขนาดไหนนะครับผม เสียงเงียบนิ่งดีมากนะครับผมนะ เสียงเงียบมาก นี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดแล้วก็วางบนพื้นดูนะครับดูว่าแรงสั่นสะเทือนนะครับนะมันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผม นิ่งมากนะครับ คือแทบไม่ขยับนะครับผม นะ ก็ถือว่า เงียบดีนะครับผมชอบเลยล่ะนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเปิดด้านในดูนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าข้างในมันจะเป็นไงนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปทำการเทสตัดนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองถอดเสื้อดูนะครับ ด้านในเขางานละเอียด ขนาดไหนเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผมก็ ข้างในก็สวยเลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปรงถ่านนะครับก็ เปลี่ยนง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมก็ถอดมาไป ส่วน ตัวอื่นนะครับเขาจะหุ้ม มาให้อย่างดีนะครับผมในการบัดกรีแล้วในการเสียบแล้วก็ ใช้ท่อหดคุมอย่างดีนะครับผมนี่ นะครับ ก็เก็บงานได้ละเอียดนะครับผมเราจะมาทำการ ทดสอบกันนะครับผมเราจะทดสอบทั้ง3แบบเลยนะครับผม หนึ่งนะครับใบตัดบางนะครับผมใบตัดบางแล้วก็ ใบเจียแล้วก็ ใบตัดคอนกรีตนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทั้ง3แบบกันนะครับเดี๋ยวมาตัดเหล็กกันก่อน ก็โอเคนะครับผมใช้ได้ นี่นะครับ โอเคนะครับผม วันนี้เราจะลองเทสในส่วนของใบเจียดูนะครับฟังเสียงนะครับผม นิ่งมากนะครับผม ก็คือ ความแตกต่างระหว่างตัว1000 วัตต์กับตัว700เนี่ยนะครับความแตกต่างก็คือกำลังมอเตอร์นะครับผมถ้ากำลังมอเตอร์1000 วัตต์เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถที่จะกดลงลึกได้นะครับผมในขณะที่เราเจียเนี่ยมันก็จะเจียเร็วขึ้นนะครับเจียนานขึ้นนะครับผม นะก็ถ้าเป็นวัตต์น้อยๆเนี่ยนะครับมัน ถ้าเราเจีย งานหนักเกินไปเนี่ยมันก็จะ กำลังมันนะครับผมมันจะฝืนกำลังของมอเตอร์นะครับก็อาจจะพังเร็วนะครับผมดังนั้นเนี่ยการใช้เครื่องมือนะครับผมก็ต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับกับหน้างานนะครับผมกับเครื่องมือช่างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ในส่วนของคอนกรีตกันนะครับผม นิ่งนะครับ นิ่งมากนะครับผมใบ โอเคเป็นไงกันบ้างใช้ได้นะครับผมนะ แต่จะตัดเยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับผมมันจะคุ้งห้องนะครับผมแค่มาสาธิตให้ดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับนะในส่วนของตัว AG10 นะครับ AG10-100 นะครับผม ตัวนี้นะครับก็ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับผมนะประมาณ 2,000 นะครับ จาก Lazada นะครับผมก็ถือว่า โอเคนะครับใช้ได้ดีนะครับผม ก็คือเหมาะนะครับสำหรับงาน นะครับขนาดปานกลางถึงใหญ่นะครับผม นะ ก็ตัวอ้วนดีนะครับหนักแน่นนะครับผม2 โลนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัวก่อนหน้านะครับนะตัวนี้ก็ใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัว 720 นะครับผมจะเป็นตัวเล็ก นะครับนะก็เห็นว่าของ แบรนด์นี้นะครับมันใช้ดีนะครับแล้วก็นิ่งนะครับผมก็เลยตัวที่2ตามมานะครับแต่ว่าจะเป็นตัวใหญ่กว่านะครับ ก็จะเป็นตัว1000 วัตต์นะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกับแบรนด์เขานะครับผมเพียงแค่ว่าเรานะครับเลือกเครื่องมือมาใช้นะครับนะ ก็เอามาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเผื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับผม นะก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ